โอเคครับก็สวัสดีวัยรุ่นที่น่ารักด้วยละกันนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม F19 อีกเช่นเคยเลยครับผมวันนี้มาในม่านของงาน6ล้อนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปขนดินถมที่นะฮะ ก็จะเป็นงานลอกนานะครับวันนี้ นี่เลยครับก็ มา2คนกับ เสี่ยเกมนะฮะวันนี้เสี่ยเกมเขาจะรับหน้าที่ขับ6ล้อแล้วก็ขับรถแมคโครนะครับผม เพราะว่าเสี่ยปาล์มเขายังไม่มานะครับผมนะมือขับรถแมคโครของทีมงานเรายังไม่มานะครับ ก็เลยแบบว่าต้องทำกัน2คนไปก่อนนะฮะ ชิวๆครับวันนี้เรามากับโดมิเนเตอร์นะทุกคนนะนี่เลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่นาก่อนเลยนะฮะไปที่หน้างาน
ไป รอผมด้วยรถผมออกตัวช้า
ไปฮะ วันนี้มาอยู่ใน map ไร่หมูเพชรนะครับผมของเสียเต้นะฮะอันนี้เป็น map ไทย
ครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะพุ่งลงข้างทางไม่ไหวไม่ไหว ไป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 
เฮ้
เฮ้ย
ยคันหลังนั้นทำอะไรนั่นน่ะ
มองไม่เห็นพี่มองไม่เห็นมองไม่เห็นทาง
<laughs> โอ้เอาเรื่องจัดนะครับ
<coughs> ผมมองไม่เห็นทาง
คันหลังนี้เขาจะสร้างแต่คอนเทนต์อย่างเดียวเลย
<laughs> ไม่สร้างพี่โอ้โห
แล้วสมมติว่า
ไม่คุ้นกับ ไม่คุ้นรถใหม่เนาะ
สมมติว่าพี่เอ้ยไม่ใช่สมมติว่าเกมเอาดินมาเทแล้วใครจะขับแมคโครพี่วันนี้
ก็ไม่รู้ว่าพี่ใส่ดินก่อนอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยชนอะไรอ่ะเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไปชนอะไรวะเกม
ชนอะไรอ่ะ ผมไม่รู้
<laughs> อะไรวะ
พี่แม่ก็ต้องขับแมคโครครับผม น่าผมว่าเอาดินมาที เออรถพุ่งรถพุ่งลงสระรถพุ่งลงสระ
ไม่พี่ จะขับรถไถวันนี้ พี่จะขับรถไถดันดิน
เฮ้ยเสียงถอยเสียงถอยเสียงถอยเยอะมากเสียงถอยเยอะมาก
เฮ้ยเก
ลืมไปว่าเสียงถอย
มต้องใส่อันนี้ให้พี่ก่อนนะนี่เอ้ยหรือว่าเกมใส่ก่อนวะเอ้ยไม่ใช่ดิ
ใส่ก่อนก็ได้
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะได้ทันรอบกันไง ดูเสียงถอยรถคันนั้นดู <laughs> โอ้โหดูดิทุกคน <laughs>
ผมต้องค่อยๆถอยแล้วทุกคนนะ เสียงถอยเฮี้ยมากทุกคน
เดี๋ยวเกมใส่พี่ก่อนของพี่เอา6คิวพอ
เอาเอาเอาดินรั่วเอา กี่รั่ว
เกมมันใช่พวกกี่มันปะน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้มันเหลืองๆไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ ใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่นะเอาเทใส่ของพี่ก่อน
ยังไงพี่
เอ้ยนั่นแหละเดี๋ยวใส่รถเราก่อนเลย นะครับ
นั่น
อันนี้ลอกนาครับลอกนาเอ้ยไม่ใช่นาดิ เอ้ยใช่หรือเปล่าวะ
พี่ถอยไม่หน่อยพี่มันต้องพับแขนแบบนี้ดินดีจะไม่ร่วง นั่นแหละพี่พ่อ
รถจะจมหรือเปล่าวะเนี่ย
ท่อแขนมันต้องพับให้สุดไงพี่ งั้นร่วงท่อแขน
อาจารย์มาครับเดี๋ยวเรานั่งรอคุณมาเกมในรถละกันนะฮะ
ครับ
โอเคเต็มแล้ว
ฮะ ใจเย็นพี่
<laughs> ไปแล้ว
พี่ก็เต็มไวเกิน
นี่ไงเกมดูดิเต็มรถเลยนี่ เกมสารรถเกม
พี่ไม่เขาเสกเอานะทุกคนนะ
เกมสารรถเกมได้เลย
ตายตายตายพี่ไม่เขาใจร้อนเกิน
โอ้ ดูเสียวถอยรถคุณมาเกมดิ
เฮ้ยเหลืองถอยไม่ได้อะคลิปจะเหลืองไหมเนี่ยทุกคน
<laughs> โคตรชอบไม่เหลืองหรอก
ปล่อยคลิปเหลืองมากเลยนะพี่
ไม่เป็นไรเชื่อพี่
ทุกคนนะถ้าจอดใกล้ๆมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกพี่คันนี้ เพราะมุกี้มันต้องพับเข้าตัวหาตัวรถ ให้เยอะที่สุด ได้ครับผม
โอ้ท่อลั่นมาก
เราก็ขับไมโครเซียนไปนะทุกคนนะหลังจากที่ไม่ได้ขับมานานนะผม ใจเต็มยังเนี่ยรถผมใส่เยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวพี่ขับรถไถดันรอ
นะครับผม
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ โอ
จัดไป้จัดไป
ดูดิ รถไถน่าจะไม่ได้ออกงานไหล
เฮ้ยไมโครจะร่วงไมโครจะร่วง
โอเค รถไถแทบไม่ได้ออกงานเลย
โอเค เต็มครับผม ขุดจนเต็มอะรถผมอ่ะ ผม FTR 240นะผมโชคดีที่ไม่ได้ใส่สเกิร์ตมาแล้วทุกคนนะ ดินจมไปนู่นโอ้โหโดนกันชนเต็มๆอ่ะ ได้งานเดิมใช่ป่ะพี่
ใช่ครับมาเลย
ขออนุญาตจิบกาแฟครับผม ชิวๆนะผม
โอ้มีไฟด้วยโอ้โคตรเท่เลย
แล้วผมก็มีไฟอ่ะ ครับผม
โอ้ดินไม่พอดันว่ะแล้วเดี๋ยวรอเกมมาก่อนนะเดี๋ยวเรารอคุณนักเกมมาแล้วกันนะ
เดี๋ยวผมกำลัง ไปเลย
มาครับซิ่งมาเลยนู่นๆมาแล้วครับ
ไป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 
มาแล้ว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 โอ้โห เฮ้ยเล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 ยโอ้ โอ้ซิ่งจัด
ตีวงไงพี่ตีวงตีวง
โอ้อย่างซิ่งว่ะ โอ้ ซิ่งเกิน เบาลูกพี่
ธรรมดาของรถแรงครับผม
แรงจริงครับเชื่อแล้วว่าแรง
เอ้าผมบอกเดิมไปแล้วเหรอพี่ยังไม่เสร็จเหรอพี่
เฮ้ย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 
โอ้
มามามา
มันยังไม่เสร็จเหรอพี่บอกนี่
ยัง
<laughs>
โอ้เสียถอย
ไม่ไหวพี่ดันลงไปเด้อ
โอเค ไปแต่เกมไปอันนี้ก่อนพี่เลย
ครับผมโอ้ติด
ติด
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 เอ้ยเราดับลงอ่ะพี่
ไม่เดี๋ยว ดำลงมันก็อันนี้ได้แล้วอ่ะไปเลย
ไปไม่ได้ผมดันหน้าผมดี ไม่ดันหน้าผมไปด้านข้างได้ได้พี่
ได้แล้วน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่อย่าเพิ่งนะ เอ้ย
ก็เชียร์เลย
เสียงถอยนี่ไม่ไหวจริงๆนะ
<laughs>
เสียงถอยนี่ไม่ไหวจริงๆนะแบบนี้ กลัวโดนเหลืองมากจริงๆไงผมพยายามจะไม่ถอยแล้วกัน ครับผม คนที่ทำรถคันนี้มาจิตใจทำด้วยอะไรอะเอ้ย
เออ อะไร
สุดท้าย
เกมขับรถอะไรอ่ะ
สุดท้ายผมก็ต้องถอยอะพี่อะไรเดี๋ยวชนต้นไม้พันผ้าสามสีด้วยนั่นของเขาแรงนะพี่
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยโดนซะแล้ว ไม่ได้ไม่ไปว่ะ
ไปไป นะครับผม แม่เขารักในการขับรถไถแล้วทุกคนนะเขาจะไม่ขับต่อไปครับผมส่วนเรามาขนดิน
ไม่เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีที่เทไง
เออ พี่ไม้ใจมันรักนะทุกคนนะ
รถไถแรงมากเลยฟอร์ด8830ล่าสุดติดแล้ว
เออนี่ค่อยๆถอยนะทุกคนนะ ผมว่าถอยทีเดียวไม่ได้ว่ะเสียงแบบนี้
ติดติดติดรถติด
คุณต้องเลือดเย็นขนาดไหนครับที่คุณทำเสียงถอยแบบนี้มานะทุกคนนะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นดินก่อน
ค่อยๆขับนะทุกคนนะ ค่อยๆขับแล้วค่อยๆขุดเดี๋ยวดินจะร่วง ไป ครับผม ยาวยาวยาว เราขับสุดไปนะทุกคนนะ เก่งเกินนะ ตอนนี้
มาอีกคนละเที่ยวไหมเกม
ถ้าผมได้
มา
ผมจะได้หยุดเสียงถอยบ้าๆนี่สักทีอ่ะ
จะถอย <laughs> จะถอยโคตรเท่อะ โอเค เดี๋ยวเรารอคุณแม่เกมนะฮะ โอ้รถปูนลอยได้ป่ะ
โอเคลงดำ ลงดำที่เหมือนจะไม่ลงนะทุกคนนะ บุ้งกี่ยังไม่ทันดินลงไปแล้วนะ ไป แมคโครคันนี้ต้องใช้สมาธินะทุกคนนะ นั่นดินไหลออกละเอ้ย ไม่ได้เบรก รอสักครู่นะพี่เดี๋ยวก็เต็มแล้วรถผม
ครับ โอเคครับ
ตัดไปเยอะละ
ซิวๆครับซิว
โอเคเดี๋ยวใกล้เต็มแล้ว เราฝากย้ายรถผมออกไปด้วยนะพี่
ได้ครับ
ใกล้แล้วใกล้เต็มแล้วนะทุกคนนะ FTR เราแค่เต็ม ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวแล้วทุกคนนะ ไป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 
เต็มยังเต็มยัง
เต็มแล้วพี่เต็มแล้ว
ครับสายของผมต่อเลยฮะ
ขยับเดี๋ยวขยับไมโครก่อนพี่ไมโครติด ไมโครติด ขอขยับไมโครก่อน
เฮ้ย เฮ้ยแมคโคร
เออ ไม่ไมโครติดใบพัดพี่
คุณขับแมคโครไม่สุดเกินว่ะ
ไมโครติดใบพัด อ๋อพี่อย่าไปคิดเยอะ อ่า
โอ้รู้สึก
เอ
คอแห้ง
๊ ผมขับอย่างเซียนนะพี่ ดินร่วง เรารอบางปามกลับมาอยู่นะทุกคนนะ ตอนนี้บางปามวันนี้เขาเพิ่งไปจัดคอมมาผมวันนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ คอแห้งนิดหน่อยฮะ
ก็คอมันแห้ง ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้นะทุกคนนะเมื่อกี้พี่ไม้ไปยกไออะไรชาขาวมานะผม
ตาขาวอะไรเนอกตาขาว
ชาขาวใช่ไหมที่แบบว่า40 ดีกรีอะไรแบบนี้พี่
เฮ้ย ตาขาวเหรอ
ชาขาวพี่ชาขาวใช่ไหมพี่ น้ำใสๆที่คนมองเผินๆก็อาจจะว่าเป็นน้ำเปล่าพี่ อ๋อไมโครหมุนเลยตัวรถผมมองไม่เห็น นี่ สักครู่พี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
ครับ
เฮ้ยดินร่วงดินร่วง เฮ้ย
ขยับรถไหม
นี่หน่อยพี่ไม่ต้องก็ได้อยู่ตรงนั้นเลยพี่เดี๋ยวผมเพราะว่าผมจะ หุบแขนและอ้าแขนทีเดียว
รถ รถแมคโครนี่เหมือนแบบโคตรสู้ชีวิตอ่ะดูดิโอ้โห
ให้ดินลงทีเดียวเลย สู้มากนะทุกคนนะแมคโครนี่มุกผีรั่วผมบางปั๊มเขาเอาเขาเสกดินเสร็จแล้วให้ทุกคนไปกันเถอะแล้วทุกคน <laughs> ใช่ไหมเขาเสกดินไปแล้ว
อ้าว เชื่อรถ
ชนรถผมอ่ะ อ้าว
ไปแล้วไปแล้วจะทมเสร็จไหมวันนี้
เสร็จพี่โอ้โห ไม่เสร็จแล้วก็ตัดงานเลยพี่ตัดหน้าที่ทิ้งเลย
ตัดเขาเรียกอะไรนะตัดงาน
ตัดไอ้ ฉีกสัญญาทิ้งเลยพี่ขี้เกียจแล้ว
เอาเขาไม่จ่ายเงินทำไงทีนี้
อ้าวตบหน้าสิครับ
อ้าว
ไป
เหมือนรถเกมจะแรงกว่านั่นอ่ะ
จริงเหรอพี่
ใช่
แรงแค่ท่อหรือเปล่าแรงแค่ท่อหรือเปล่า
เออ ทิ้งห่างแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยทิ้งห่างแล้ว
เออเดี๋ยว นี่เดี๋ยวดูสไตล์การขับ ว้ายคว่ำ
โอ้ คนละระดับครับคนละระดับ
ค่อยๆขับดีกว่า ไม่ผมว่าผมจะถ่ายปกคลิป
คนละระดับเลยครับ
ทุกคนเราถ่ายปกคลิปก่อนนะทุกคนนะ
แหม
FTR 240นะทุกคนนะ
ฮะฮะฮะ
ผมจะพยายามไม่ถอยนะพี่เอ้ยอย่านะอย่าถอยนะ ค่อยๆกดเบรกครับผม นี่แล้วผมพยายามจะไม่ถอยนะพี่ผมพยายามจะไม่ถอย ไม่
เอาที่ คุณสบายใจเอาที่คุณสบายใจเลยครับ
Help me นี่พี่เราจะพยายามจะไม่ถอย เพราะว่าเสียงมันไม่ดีครับผม ผมพยายามจะไม่ใส่เกียร์ถอยนะผมเพราะว่ามัน นั่นแหละครับ ตามที่ทุกคนรู้แหละ โอเค เลย
ปังโอ้โหรถไถติด
ได้ไหมล่ะพี่ไหวเปล่า
โอ้ยสบายครับนี่นะ
รถไถห้างรถไถห้าง
นี่ได้อยู่ฮะนี่ บางปามมาอยู่บางปามอยู่นี่ให้บางปามขับแล้ว
ใช่บางปามนี่ชอบเลยนะทุกคนนะ ยิ้มอารมณ์เจาะเลยนะทุกคนนะบางปามอ่ะ
<laughs> ยิ้มมาลุมเจาะ
ไหวไหมพี่ไหวไหม
ไปพอละนะครับคลิปนี้
เออ <laughs> ปิดคลิปไปดีกว่าผม
<laughs> โอ้โห โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบนะฮะฝากกดไลค์ให้เราด้วยละกันนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ